สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวครับ พบกันในรอบของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้าวปลายเดือนมานะ ยี่สิบหก แล้วนะ อีก ห้า วันรัฐไทยมาเนาะ นะครับ อย่าลืมนะครับห้ามพลาดสำหรับแนวทางของเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีสูตร มีสูตรในตารางรัฐไทยเนาะเอาลองติดตามดูใครชื่นชอบในตารางก็ตามในตารางใครรอใครรอเม็ดเดียววัน ที่หนึ่งก็ ต้อง เตรียมให้พร้อมนะครับ ก่อนจะพบแนวทางครับเรามาสรุปแนวทางวันจันทร์ที่ สิบห้าใครใครปังนะครับสำหรับสี่นอยและลาวพัฒนาครับ เฉพาะกิจครับบนมา หกหนึ่งเจ็ด ล่างมา สามหก พิเศษครับบนมา เก้าเก้าเจ็ด ล่างมานะครับ ห้าหนึ่ง ปกติครับ ห้าศูนย์สอง ล่างมา สี่สอง วี ไอ พี แปดศูนย์สอง ล่างมา สี่เก้า เฉพาะกิจให้อะไรครับ สามหกหกสาม เนาะอ้าวปังไป พิเศษให้ ห้าสี่ มาเลยครับมา ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ให้ละ ขออภัยครับแพ้อากาศ ไปอยู่ต่างจังหวัดมาหลายวันเนาะกลับมากรุงเทพวันแรกแพ้อากาศเลย ห้าหนึ่ง ให้ไวรัล วี ไอ พี ด้านกระโดดมา บนมาล่างของพิเศษสังงั้นเนาะโอ้เอาเฮงปังไปอ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะศูนย์ห้าก็ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งในกลุ่มให้ใครบ้างไม่รู้เนาะเอา ปิดท้ายสองทุ่มครับสาวฝั่งโขงลาวพัฒนานะ ลาวก็ไม่ปังเนาะสี่ตัวศูนย์หนึ่งเก้าสองล่างศูนย์สองบนหนึ่งเก้าสอง ขออภัยมากๆเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แปลงเลขทูปให้นอนเลขทูปที่ให้ไปเนาะ หนึ่งหกห้าอะไรนั่นแหละมันเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าสองเนาะแม่เสียดายมากเอ้าอย่างไรตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดเนาะสี่น้อยสุดเจาะสามหกเก้าเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์สองสี่สองและแปดสองเฮงปังยินดีกับคนที่ที่ปังเนาะ มาดูแนวทางสี่นอยวันที่อังคารที่ยี่สิบหกครับสี่นอยใครจะเฮงจะปังเนาะเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครอาเซ อาเจอาซอจะเป็นใครมาลุ้นกันเนาะ สำหรับคนที่มี เลขกำลังวันเนาะวันอังคารนะ วันอังคารฮานอยสถิติค่อนข้างมาครบนะครับลองดูนะฮะ เลขวิน หกตัวของเด่นวันเนาะของเราวันอังคารดูนะ เอฟ ซี คนที่แคปไว้เนาะก็ตามแต่พอดีลองดูนะครับ <coughs> โทษที <coughs> กลับมากรุงเทพวันแรกก็ แพ้อากาศเลยไปอยู่ต่างจังหวัดนานเกินนะฮะอากาศดีจัด อ่ะเบิ้ลก็ยังให้ไว้ฮะอะไรก็เป็นไปได้เสมอเนาะสี่สี่สามสามนะครับเด่นรอบเฉพาะกิจก็นะจัดไปเพิ่มลดแต้มก็ว่าก็สุดแล้วแต่ท่านเนาะอ่ะท่านเป็น นัก คิดนักคำนวณก็แอดมินก็ลองดูครับอ่ะ เด่นรอบก็ให้ไว้อย่างนี้เมื่อวานก็เปิดหัวมารอบแรกก็แหมปังเลยสามหกเนาะแหมรอบที่สองให้ห้าสี่ก็มาห้าหนึ่งซะงั้น ห้าหนึ่งไว้ให้ วี พี ก็ดันไปออกของเขานี่วันนี้ยังให้อีกนะห้าหนึ่งหนึ่งห้าไม่แน่อะไรก็เป็นไปได้ครับมาแล้วมาอีกได้นะครับฮานอยอะไรก็เป็นไปได้นะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับตัวที่ไม่ได้ติ๊กไม่ได้เน้นไม่ใช่จะไม่มานะครับมาเหมือนกันโอกาสมาเท่ากันแต่เพียงแต่ความเห็นความชอบของแอดมินก็เป็นแบบนี้นะฮะส่วน เอฟ ซี จะเห็นต่างจะชอบต่าง ก็สุดแล้วแต่ เอฟ ซี นะครับ เพราะยังไงก็อย่างที่บอกนะครับว่า แอดมินให้เด่นแบบไหน เอฟ ซี เห็นเห็นต่าง เอฟ ซี ก็ เลือกอีกแนวหนึ่งได้ สมมติ เอฟ ซี ชอบ สี่หก อย่างเงี้ย เอฟ ซี ก็ไป สี่หก ไม่จำเป็นต้อง สี่แปด เหมือนแอดมินก็ได้นะอ้าว ยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังนะครับในรอบ สี่หน่อวันอังคารครับรำรำได้ด้วยพี่น้องถูกหวยร่ำรวยสวัสดีครับ